และวันนี้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะมีภารกิจลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์ชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังจากที่ทางการไทยได้ประกาศใช้มาตรการเข้มข้นในการแก้ไขปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่อยู่ที่ประเทศเพื่อนบ้านโดยย้ำกองกำลังป้องกันชายแดนสกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมายทุกรูปแบบและขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลค่ะ วันนี้พลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกพร้อมด้วยพลตำรวจเอกทัชชัยปีตะนิลบุตรจเรตำรวจแห่งชาติได้ลงพื้นที่เพื่อติดตามสถานการณ์ในพื้นที่แนวชายแดนด้านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากมีพลตรีณรงค์ฤทธิ์ปานิกบุตรรองแม่ทัพภาคที่ 3 ให้การต้อนรับและนำลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์แนวชายแดนที่ฐานปฏิบัติการม่วงมีบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ก่อนอื่นเลยนะคะพอคณะไปถึงค่ะได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์ชายแดนที่ผ่านมาจากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรซึ่งพบว่าจะเกิดความไม่สงบในฝั่งประเทศเพื่อนบ้านแต่ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนไทยที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แนวชายแดนแต่อย่างใด จากนั้นผู้บัญชาการทหารบกและคณะเดินทางไปตรวจติดตามสถานการณ์ที่ท่าข้ามแม่น้ำเมยบริเวณท่าศาลเจ้าหรือท่า34ในเขตบ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7ซึ่งเป็นหนึ่งใน 59 ท่าส่งสินค้าข้ามไปยังฝั่งจังหวัดเมียวดีของเมียนมา ที่ผ่านมาสินค้าส่วนใหญ่ที่ส่งข้ามผ่านท่าศาลเจ้าเป็นสินค้าพวกเครื่องอุปโภคบริโภควัสดุก่อสร้างและน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ แต่ทั้งนี้หลังจากที่ทางการไทยได้มีมาตรการตัดกระแสไฟฟ้าสัญญาณอินเทอร์เน็ตแล้วก็งดการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงเพื่อไม่ให้ไปเอื้อประโยชน์แก่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่ตั้งอยู่บริเวณแนวตะเข็บชายแดนจังหวัดเมียวดีทางผู้ประกอบการท่าข้ามได้ให้ความร่วมมือกับทางราชการในการงดส่งน้ำมันเชื้อเพลิงทุกชนิดข้ามไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้านรวมทั้งสินค้าอิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ซึ่งอาจจะไปเอื้อประโยชน์แก่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารบกได้ขอบคุณผู้ประกอบการที่พร้อมให้ความร่วมมือในการสกัดกั้นสิ่งของผิดกฎหมายทุกชนิดตามนโยบายของรัฐบาล ต่อมาคณะของผู้บัญชาการทหารบกเดินทางไปตรวจภูมิประเทศบริเวณไชน่าวิวซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านวังแก้วหมู่ที่ 4 ตำบลแม่ปะอำเภอแม่สอดซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับเมืองชเวโกโกจังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมาซึ่งถูกระบุว่าพื้นที่เหล่านี้นะคะเป็นแหล่งที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ โดยได้รับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์จากหน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรและศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดตาก ทั้งนี้หลังจากทางการไทยได้มีมาตรการตัดการจ่ายกระแสไฟฟ้าไปยังเมียนมา 2 จุดใหญ่ในพื้นที่อำเภอแม่สอดคือที่บริเวณบ้านห้วยม่วงหมู่ที่ 6 ตำบลท่าสายลวดและบริเวณสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่ 2 บ้านวังตะเคียนใต้หมู่ที่ 7 ตำบลท่าสายลวดตั้งแต่วันที่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมารวมไปถึงการตัดสัญญาณอินเทอร์เน็ตและการส่งน้ำมันเชื้อเพลิงทางกองกำลังนเรศวรโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจราชมนูได้มีการจัดกำลังป้องกันชายแดนอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการกระทำผิดกฎหมายโดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงที่เกี่ยวข้อง สามารถจับกุมกองทัพมดค่ะกองทัพมดนี้นะคะก็คือกลุ่มที่ลักลอบขนน้ำมันเชื้อเพลิงรวมถึงโซลาร์เซลล์ในพื้นที่ชายแดนมีการจับกุมได้อย่างต่อเนื่องตลอดจนการสกัดกั้นจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 9 กุมภาพันธ์ 2568 สามารถจับกุมผู้ลักลอบหลบหนีเข้าเมือง กลุ่มผู้ติดตาม และกลุ่มผู้ให้การซ่อนเร้น ได้รวมทั้งสิ้น 1,014 คน และยังคงมีการเข้มงวดดูแลพื้นที่แนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง ผู้บัญชาการทหารบกยังได้เน้นย้ำให้กองกำลังป้องกันชายแดน ในพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลังนเรศวร บูรณาการความร่วมมือกับหน่วยงานด้านความมั่นคงทุกภาคส่วน สกัดกั้นสิ่งผิดกฎหมาย และขับเคลื่อนตามนโยบายของรัฐบาลอย่างเคร่งครัดค่ะ